สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมผีที่มีชื่อว่า The Lost Fear คือไอตัวตรงกลางนี่มันอะไรอะ <laughs> ใช่ปะตรงกลางจอเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เด็กอายุ 13 สร้างขึ้นมานะครับ ดูจากเกริ่นแล้วนะ มันเขียนเอาไว้ตอนแรกเลยว่าเด็กอายุ 13 สร้างนะ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่สร้างมาประมาณ 5 เดือนที่แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ตอนนั้นไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับ มาได้เล่นก็ตอนนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว เรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป อันนี้อะไร กดตัว E หรือคลิกซ้ายเพื่อ interact จัดไปถ้ามีแค่นี้ อุ้ย <laughs> แล้วอะไรอะเป็น jump scare ปะตั้งแต่หน้าเริ่มเกม ไม่นะ ไม่นะ โอเค แต่พี่แกหน้าคุ้นๆนะ ใช่ไหมเหมือนจะเคยเห็นมาก่อน ตัวสั่นๆแบบนี้ นี่เป็นความจริงเหรอ เป็นไปไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันตื่นแล้วนะ แต่ นี่ไม่ใช่ห้องของฉัน มาแนวความฝันนะครับ ความฝัน อาจจะเป็นฝันซ้อนฝันก็ได้ ผมเคยนะที่แบบหลับๆอยู่คิดว่าตื่นแล้วที่ไหนได้ <laughs> ตัวเองอยู่ในความฝันอยู่เลย เราเกิดมาในโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นมุมกล้องแบบดูดิเราหันไปทางไหนก็จะเอาไฟฉายไปจ่อตามนะครับไม่ใช่ห้องของเราจริงด้วย เราคงไม่นอนอะไรตรงนี้หรอกเนาะไม่มีเตียงเลย ไป วิ่งได้ปะเอ้าเราวิ่งได้ไง <laughs> วิ่งแบบจอสั่นด้วยนะโอ้โหตายเลยน่ากลัวอุ้ย ทำไมมัน ห้องเดิมๆแบบนี้ ใช่ไหมเหมือนเกมไอ้นี่เลยเกมแนว loop อะ looping ชัวร์เลยอาจจะเป็นแบบ PT ก็ได้นะครับ ที่เดินๆอยู่จะมีศัตรูโผล่มาข้างหน้า อาจจะเป็นพงผีฉันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย ไม่ทราบเลย ใช่ไหม มีนะ <laughs> หลายมือซะด้วย ไม่เป็นไรนะครับ เราไปกันต่อเลย ทางข้างหน้ามีแค่ทางเดียว เราเป็นเหมือนกับ กระทิงพุ่งไปทางตรง ไม่มีกลัวผีอยู่แล้ว เราเคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะครับ จะเป็นแนวที่จะต้องเดินไปในทางแคบๆ แทบจะหันหลังกลับไม่ได้อะใช่ไหม ด้านซ้าย มีประตูอยู่ เหมือนจะไม่ใช่ทางเดิมแล้วนะ เหมือนจะไม่ใช่ลูป โอเค น่ากลัวขึ้นนะ บ้านมันเริ่มพัง ย้อนยุคหรือเปล่า เปิดประตูเปิดประตู อ้าว ทางตันนะครับ คุณรู้จักคนที่อยู่ข้างหลังคุณไหม <laughs> เอาเลยวะ เอาเลยวะ ต้นเกมมัน ว่าแล้วต้นเกมผีมันยังไม่หลอกหรอกโธ่ เอ้า ทางตันอีกแล้ว เหมือนเคยเล่นมาก่อนเลย แต่คนละเกมแน่นอน ใช่เลย แล้วมันจะโผล่วะ มันจะแม่เลยวะ อาจจะไม่มี โอ้นั่นไง เล่นเมื่อปีที่แล้วอะแนวอย่างนี้เลย <laughs> แนวสั้นๆแล้วว้าไปว้ามาผีชอบพุ่ง โอ้โหยิงเลนยิงชายครับ ด้านซ้ายกับด้านขวา ห้องนี้มัน ไม่มีอะไรเลย นี่ไงแต่ว่ามีวาล์วให้นะครับ หมุนหมุนหมุน กดค้าง ทุกคนใจเย็นไว้ถ้าเกิดผีมันอยากจะฆ่าเราเราตายไปนานแล้วเพราะงั้นผีมาดีครับผีมาดี <laughs> แล้วพี่คนเดิมเลยนะถ้าเกิดดูช่องผมบ่อยๆนี่รู้เลยผีตัวนี้นี่น่าคุ้นมากขวาร้ายซ้ายดีไปขวาก่อนนะครับ น่าจะมีของให้ใช่ไหม มีวาล์วให้ เมื่อกี้ตรงที่ผมหมุนไปประตูมันเปิดไม่หมดนะครับมันยังเหลือกรงเหล็กอีกประมาณชั้นหนึ่งปะถ้านี้เสร็จก็น่าจะครบละ หรือเปล่า ขากลับอย่าเพิ่งแบ้นะ แคบมาก จะหนีผีทันไหมเนี่ยในที่แคบๆแบบนี้ ต่อไปไปทางตรงนะครับ มีเอกสารให้วางไว้อยู่ มันมีหลายครั้งเลยที่ฉันคิดว่าอยากจะฆ่าใครสักคนหนึ่งโอ้ เด็ก13ขวบสร้างเกมจริงๆวะเนี่ย ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นประมาณตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งกว่าๆไม่มีอะไรที่จะบันเทิงไปว่ากว่านี้แล้วแล้วเอาจริงๆไอ้ทางข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะหมุนก่อน อ่ะถ้าเกิดว่าเราจะไปจริงๆเราไปได้นะเก้าอี้อันแค่นี้ ถูกต้องนะครับไปได้เวลาไปทางตรงที่เราเปิดวาล์วหมดอุ๊ย <laughs> นั่นไงแล้วพาเพื่อนมาด้วยโอ้คนเดียวไม่พอต้องมาถึง3สงสัยมีงานเลี้ยงรุ่นใกล้ๆ รอบหน้านี่จะมามากกว่านี้หรือเปล่าอุ๊ย อ๋อหุ่นเฉยๆผมมาถูกทางไหมเนี่ย โอ้โหไฟฉายในชีวิตจริงมันน่าจะสว่างกว่านี้นะใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะ เดินไปไม่ได้นะครับติดโซ่ อ่ะอ๋อแต่โซ่มันมีคนดึงให้ <laughs> อยากรู้จังเลยนะใคร <laughs> พี่จริงด้วยขอบคุณมากครับที่เปิดทางให้เห็นป้าเขาช่วยเราอยู่เหมือนจะนำทางเราไปที่ใดสักที่หนึ่งนะครับ เปิดอุ๊ย <laughs> ได้อย่างเงี้ยดักหน้ากันขนาดนี้อะ เรามาที่ไหนอีกแล้ว ทางข้างหน้ากับทางอุ้ย มีนะน่าพี่คนเดิมเลย เขาพยายามนำพาเรามาจริงๆโอ้เดินก็ไม่ได้เหมือนบังคับให้ไปเจอ มา อยากจะพูดอะไรก็พูดสิ จริงไหม โอเคเราไปต่อไม่ได้นะครับแต่ถ้าถอยหลังเก้าอี้หาย ตั้งแต่เมื่อไหร่ใครออกไป ถ้าผมวิ่งจะมีปัญหาไหม ว่าทางมันยาวเสียเหลือเกินมีประตูนะประตูน่าจะปิด เข้าได้เหรอปิดจริงด้วย เอ๊ะทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างนะ ฝั่งนี้มี ห้องว่างเปล่านะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ทางข้างหน้าจำได้ว่ามันมีแท็กแนว puzzle ด้วยนะเกมเนี้ยแต่จนถึงตอนนี้ผมยังไม่เจอเลย ว่ามันจะมี เสียงนาฬิกา ไม่บอกเวลาด้วยครับว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว แต่ตอนเดินกลับไปจะเจอไหมล่ะ <laughs> ชัดเลยใช่แน่หรือไม่มี มีตู้มาขวางทางนะครับทำให้กลับไม่ได้ แล้วก็มีเขียนอะไรเอาไว้ด้วย นกบินไปทางเหนือในช่วงหน้าร้อน บินไปทางตะวันออกในช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็บินไปทางตะวันตกนะครับ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง จากนั้นก็จะไปที่ทิศใต้ในช่วงฤดูหนาว puzzle มาแล้ว มีจานทั้งหมด4ใบด้วยกัน มีอะไรบ้างนะ เหนือออกใต้ตกมา เหนือ แล้วก็ออก ดีนะผมรู้เรื่องทิศด้วย ใต้ แล้วก็ตก ว่า เซียนเนี่ยก็เรียนมา <laughs> เล่นครั้งแรกจริงหรือเปล่า อ๋อ ทางเดิมนะครับ เรากลับมาทางเดิมทิศเดิมเลย ทางขวาคือทางเก่าที่เรามา ถ้างั้นเราจะต้องไปทางนี้เลย โอ้โห วิ่งวิ่งอยู่นี่มันแบ้ใส่นี่ไม่ทันตั้งตัวนะ แคบแคบลงเรื่อยๆด้วย ประตูสีแดง quest หลักทางนี้ครับ สำคัญ สีแดงคือสำคัญ ทางตันซ้ายหรือขวาดี ขวาเปิดประตูต้อนรับให้ด้วย แสงสว่างอยู่ตรงนั้นไป มีอะไรไหม อย่าคิดว่าไม่เห็น กี่คนอะคนเดียวนะ พี่ <laughs> หลอกเลยปะอันนี้อะไรอะ กุญแจ เก็บแล้วหลอกเลยไหม อยู่ๆไฟฉายก็ไม่ทำงานนะครับ เก็บมา ไม่แบ้นะ คือผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคนจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่า แต่ในตอนที่ทุกคนได้เห็นแล้ว ภาพมันจะสว่างขึ้นประมาณ 40% ของที่ผมเล่นอยู่นะครับ ในตอนนี้ที่ผมเล่นคือมืดมาก อุ๊ย อะไรอะ ตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลย อยู่ๆไฟก็ทำงาน โอเค ไปต่อ ไปต่อ สวัสดี ทางสีเขียว บังคับเดินไปทางซ้ายเนาะ ไม่มีอะไร ของทุกอย่างก็เหมือนเดิม ประตู อุ๊ย <laughs> หลอกบ่อยขนาดนี้ ขอโทษนะครับ คนที่กำลังดูไปกินข้าวไป เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ทำให้ใครหลายคนต้องดูครึ่งจอไม่ก็จอเล็กนะครับ ไม่เอาสิ อยู่ด้วยกันก่อน อะไรมันจะแบ้บ่อยขนาดนี้ ทุกคน ซ้ายขวาหน้าหลัง มีเก้าอี้หมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวา ถ้างั้นเราไปตรงกลาง โอ้เหมือนเราย้ายมาอยู่ที่ โรงพยาบาลนะครับ มีเตียงคนไข้แต่ไม่มีเตียง <laughs> มีแต่โครงเหล็กเท่านั้น ไปต่อไปต่อ หวังว่าทุกคนที่กินข้าวอยู่จะไม่สะดุ้ง <laughs> อันนี้อะไร มันแปลกไหมที่ชอบเสียงของคนที่กำลังกรีดร้อง ไม่แปลกครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในคอนเสิร์ตของพี่ตูน ไม่ก็ใครสักคนหนึ่งมิลลี่ไหมมิลลี่ <laughs> ไปต่อ อีกไม่นานแล้วสินะที่ฉันก็จะโดนแบ้ ไปต่อได้นะไปต่อได้ใครเขาเอาของมาวางแบบนี้ แต่อย่าลืมนะครับทางนี้ทางนั้น ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นความฝันของตัวเราเอง นี่มันห้องเชือด แล้วก็มีศพนะครับเศษชิ้นส่วนตกลงมา ไปต่อไปต่อ เขาบอกว่าถ้าเกิดเรากรี๊ดเขาจะยิ่งชอบนะครับ ทางมันจะตรงไปอีกแค่ไหน อุ๊ยเสียงอะไร อย่าคิดว่าไม่ได้ยินนะ ถ้าพี่อยากจะคุยออกมาคุยกันแมนๆเลย แค่นี้ทำให้ผมกลัวไม่ได้หรอกนะ ถึงจะตกใจไปหลายรอบแล้วก็ตาม ซ้ายขวา โอ้ ขวามีเก้าอี้บังเอาไว้นะครับ อันนี้คือฉันจะต้องหาบางอย่างมาทำลายไม้พวกนี้ ที่แพลงเอาไว้ อ้าว ขอบคุณที่ย้ายเก้าอี้ให้ครับ คุณปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ฉันต้องเดินไปไกลแค่ไหน ถึงจะเห็นทางตันแล้วก็เก้าอี้ ต้องหาพวกค้อนพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม ไม่ก็ขวานนะครับ ก็เป็นแค่ห้องเปล่าๆ อุ๊ย ขายอะ ในที่สุดก็เจอคนใช่ไหม <laughs> คงไม่ใช่ผีหรอก ที่ผ่านมาผีมันไม่แบ้เราขนาดนี้ไง เขาเปิดประตูให้เรานะครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย ไม่ว่าพี่จะเป็นใครก็ตาม ถือว่าติดบุญคุณถ้าผมออกไปได้นะ ถ้าผมออกไปได้ ทางที่เรามาก็คือ ทางไม่น่าไว้ใจเลย ไม่น่ามีผีครับ ไม่มี โอ้ cutscene นะครับ ขยับไม่ได้ มันลึกแค่ไหนอะตกลงไปนี่ เขาคงไม่พาเรามาไกลขนาดนี้เพื่อจะมาฆ่าเราหรอก เพลงมา เสียงมา <laughs> สวัสดีครับพี่ พี่คือใคร พี่หน้าคุ้นๆนะ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ยังอีก ยังไม่หนีอีก ยืน <laughs> เรายืนทำอะไรวะเนี่ย ฉันพยายามแล้ว ฉันพยายามที่จะตื่น แล้วตื่นได้ปะ แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นหนึ่งในพวกเขา อีกไม่นานคุณก็จะเป็นด้วย โอ้โห ไม่มีทาง ผมบอกเลย ไม่มีทาง อุ้ย <laughs> ก่อนจะไปมีแวะ jump scare ด้วย เกมนี้นี่มันไม่พลาดจริงๆนะ เจอกันตั้งหลายรอบ ไม่บอกว่าต้องการอะไรแต่ฆ่าเราทิ้งในตอนจบนะครับ สวัสดี ชื่อของฉันคือวัตโกโรชา ฉันอายุ 13 และฉันก็สร้างเกมนี้ภายในเวลา 2 สัปดาห์เท่านั้น ถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็ Subscribe ที่ YouTube Channel ของฉันได้ เป็นเด็กที่เก่งมากนะ บรรยากาศนี่มาเต็มเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนตกใจตรงไหนอะไรยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ